อยู่แห่งไหนแม้ไกลแสนไกล จะสอบไปเพื่อไขออกมา แหล่งความรู้เชิดชูตำรา เปิดวิชา รอบรั้วโรงเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการ
รอบรั้วโรงเรียนเช่นเคย
วันนี้เรามาอยู่ตรงรั้วของโรงเรียนสนามบิน
ครับ ก้มหัวต่ำๆพี่
ทำไมเหรอ เครื่องบินมา
โน่เครื่องบินมานี
<laughs> เครื่องบินมา
่กำลังจะลงที่สนามบิน
โหเนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้มาที่โรงเรียนสนามบินนะคะ
ครับ ครับ
ทั้งเริ่มจากป้ายโรงเรียน
ป้ายโรงเรียน
นี่เครื่องบินมีสัญลักษณ์นะคะ
มีเครื่องบิน หมุนติ้วติ้วแล้วรอบ
ตรงรั้ว
รั้วมีศิลปะ
โอ้โห
ลูก
สวยมากเลย
ทุ กรุ่นนะฮะทุกแบบทุกยี่ห้อของเครื่องบินเลยนะ
ค่ะ <laughs> จริงๆก็จะมีแบบจำลองเครื่องบินต่างๆ
ครับ
ที่ผู้ปกครองมาเห็น
ครับ
ว่าอ๋อท่านผู้อำนวยการท่านมีการทำอะไรให้ดูรู้สึกน่าชื่นใจ
เออ ว่าน่าชื่นใจแบบ
นะคะ
ดูแล้วมีสีสัน
ใช่
มีชีวิตชีวา
ผู้ปกครองหลายท่านก็เลยทำเป็นเหมือนเป็นรูปแบบเครื่องบินรุ่นต่างๆเนี่ยมาให้กับทางท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะเป็นความร่วมมือระหว่างโรงเรียนด้วยผู้ปกครองด้วยเด็กๆเองก็ได้สนุกสนานนะคะแล้ววันนี้เรามาทำอะไรอ่ะ
ครับ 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 เรามาดูกิจกรรมหนึ่งเป็นงาน Open House
Open House
อือฮึถูกไหม Open
House
House
<laughs>
พูดนะพี่พูดดีกว่าผมพูดไม่เหมือน
เป็นการจัดงานมหกรรมที่เรียกได้ว่าเปิดบ้านเปิดโรงเรียนให้กับทั้งผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะได้มาเรียนรู้ร่วมกัน
ครับ อืมอืม ครับ ใช่ครับ
อุ้ยงานใหญ่นะ
มีการทอดผ้าป่าด้วย
มีการทอดผ้าป่า
มีทำบุญด้วยวันนี้ครับ
ใช่นะคะอุ้ยการแสดงยิ่งใหญ่อลังการมาก
กับพิธีเปิดนี้โอ้มีตั้งแต่ไทยยิปไทยอังกฤษฝรั่งจีนโอ้มีหลายอย่าง
อีสานก็มี
อีสานก็มีฟ้อนน้ำ
ใช่
เชียนมีก็มี
อ๋อทีแรกนึกว่าจะฟ้อนจะเซิงนะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศของงานในโรงเรียนสนามบินกันก่อนค่ะ
ครับ ครับเชิญครับ
ขอเชิญรับชมและรับฟัง
บวรรัตนวรปานที่ท่านได้กรุณาเสียสละเวลามาเป็นประธานเปิดงาน เปิดประตูสู่สถานศึกษาลูกสนามบินยุคใหม่ใฝ่รู้กล้าคิดกล้าทำในวันนี้ โรงเรียนสนามบินก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2463 ที่ใช้นามว่าโรงเรียนสนามบินเนื่องจากสถานที่ก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้เป็นสถานที่เป็นสนามบินเดิมของจังหวัดขอนแก่นปัจจุบันโรงเรียนสนามบินเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียน 2,900 คน คุณครู 151 คน นักการภารโรง 8 คน ลูกจ้างชั่วคราว 14 คนในการจัดการศึกษาได้รับความร่วมมือจากชุมชนตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างที่ให้พี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นได้ยึดถือโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมีนโยบายที่ติดอยู่บนอาคารคนขอนแก่นต้องมีแก่นชีวิต เสาเข็มชีวิต8ต้นสำหรับด้านหลังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้กล่าวปราศัยให้แนวคิดในเรื่องของคนขอนแก่น คนนี้ท่านไปที่ไหนพูดเด็กก็ฟังได้ผู้ใหญ่ก็ฟัง
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสนามบินและคณะครูอาจารย์ ผู้ปกครองและนักเรียนที่รักทุกคนครับ วันนี้ ผมมีความปลื้มปิติ ใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงาน Open House เปิดโลกสู่โรงเรียนสนามบิน เพื่อให้เยาวชน ได้มีการแสดงออกและได้รับทราบ ผลสัมฤทธิ์ของการจัดการศึกษาของโรงเรียนสนามบินใน ช่วงเวลาที่ผ่านมาสำหรับผมเองนั้น ได้ ผ่านโรงเรียนสนามบินแห่งนี้แทบทุกวัน แล้วก็ได้ติดตามความก้าวหน้าสอบถาม ผู้คนทั่วไป ก็รับทราบว่า โรงเรียนแห่งนี้สถาบันแห่งนี้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่น่าภาคภูมิใจ เพราะโดยปกติแล้ว ในจังหวัดหนึ่งๆก็จะมีโรงเรียนอนุบาลแห่งเดียวที่มีชื่อเสียง สำหรับจังหวัดขอนแก่น โรงเรียนสนามบินก็สามารถเดินควบคู่ไปกับโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดซึ่งอยู่ติดกันได้ อย่าง ไม่เพลี่ยงพล้ำเลย นอกจากนั้นแล้ว เทศบาลนครขอนแก่นก็ยังจัดการศึกษาระดับประถมและอนุบาลที่โรงเรียนสวนสนุกได้อย่างมีมาตรฐานด้วย จึงนับเป็นโอกาสดีของพี่น้องชาวขอนแก่น ที่มีโรงเรียน ระดับ ช่วงชั้นที่ 1 ที่ 2เนี่ย มีมาตรฐานหลายแห่งเหลือเกินทำให้โอกาสทางการศึกษาของลูกหลานของเรา มีมาตรฐานเสมอภาคกันไม่ต้องแย่งเข้าโรงเรียนแห่งหนึ่งแห่งใด
As the president of the Sanam Bin Open House Fair today.
ตำราเปิดวิชา รอบรั้วโรงเรียน
เอาละค่ะ
ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่
ลูกน้ำนำ
ลูกน้องน้ำเศรษฐกิจพอเพียง
นะคะในงาน
ครับ
Open House ที่
ครับ
โรงเรียนสนามบินนะคะเคยเรียนไหมโรงเรียนนี้เราเคยเรียนนะ
ในสนามบิน ใช่ปะ อ๋อที่เป็นศูนย์เรียนของ อันนั้นด้วยนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ เรียนตอนป
อะไรฮะ
.5 ป .6
อ๋อเอาเลิกพี่บินตอนป.5
โอ้
ป.6วันนี้เหรอ
ใช่ใช่
โอ้นะครับ
นะคะตอนนี้เราจะมาอยู่ที่ รู้จักใบย่านางไหม
เอาใบยานั่งยองใส่แกงหน่อไม้
แซ่บหลาย
แกงเห็ดแซ่บ
<laughs> แล้วนี่น้องก็แจกมาบอกว่าใบย่านางล้างพิษพิชิตโรคภัยนี่น่าสนใจนี่ของสายป
ครับ ฮะ จริงเหรอฮะ
.5 นะนี่ ต้องไปถามเด็กดู
ไปถามหมื่นปีบ่เถ่าแปลว่าภาษากลางอ๋อนี่ต้องถามนี่น้อง
ต้องถามเด็กนะคะ
ครับครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อโหทำอะไรกันเอ่ยตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
น้ำยานางค่ะ
น้ำย่านางแล้วไหนใบย่านางอยู่ไหนเนี่ย
นี่ค่ะ
โอ้เก่งมากวิธีการทำน้ำย่านางทำยังไงคะ
ก็ ใช้น้ำต้มใบเตยต้มจนเดือด
อ๋อ
แล้วก็นำใบยะนางมาโขลกจนละเอียด แล้วก็นำไปใส่กับน้ำต้มใบเตย
โอ้ถ้าไม่เอาใบเตยมาล่ะ
มันก็จะไม่มีกลิ่นหอม
ใช่ไหมใบเตยทำให้มีกลิ่นหอมใช่ไหมคะแล้วกินได้ยังเนี่ย
อ๋อ เอากลิ่นหอม
ยังค่ะเพราะยังไม่เสร็จขั้นตอนค่ะแต่
อ๋อยัง
โอ้มีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
เอาใบยะนางมาตำแล้ว
ค่ะ
เราก็เอาไปใส่กับน้ำใบเตยที่ต้มเดือดอีกทีนึง
อืม ค่ะ
แล้วก็นำมากรองด้วยกระชอนหรือผ้าขาวบาง
ค่ะ
แล้วก็บรรจุในขวดแบบนี้ค่ะ
อ้าวไหนไหนไหน
ขวดแบบนี้ แต่เผอิญว่าใบย่านางน้ำย่านางขายหมดแล้ว
น้ำยะนางหมดแล้วค่ะเพราะ
อ๋อนี่ในน้ำลำไย
นี่เลยเหลือน้ำอะไรเนี่ยกลายเป็นน้ำลำไย
น้ำลำไยค่ะ แล้วก็มีทั้งน้ำกระเจี๊ยบน้ำ
มีน้ำ
เจี๊ยบ
ลำไย
กระเจี๊ยบเหลือ
อืม
แล้วก็น้ำย่านางค่ะ
น้ำอะไรอีกไหมเนี่ย ใบย่านางหมดแล้วนะคะ อ๋อกำลังทำอยู่นะคะก็เดี๋ยวเราเดินไปดูซุ้มต่อไปแล้วเราค่อยกลับมาชิมน้ำย่านางดูนะแล้วน้ำย่านางนี่มีสรรพคุณยังไงบ้างเอ่ย
ครับ อืม
ก็ช่วยถอนพิษนี้ก็คือแก้โรคเบาหวาน
อืม
ไทรอยด์เป็นพิษ ลดความดัน แล้วก็ อีกหลายอย่างอะค่ะ แต่มีในบอกในใบนี้
อยู่ในโปรชัวร์เนี่ยนะครับ
มีอยู่นี้ให้ไปอ่านเอาเองอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
<laughs>
อ่ะ
โอ้
น้องอะไรเอ่ยลูก
ไข่มุกค่ะ
น้องไข่มุกเอาไว้ให้2
น้องไข่มุก
ขวดด้วยนะพอทำเสร็จแล้วนะคะ
อ่ะ แล้วก็ชาไข่มุกด้วยแก้วหนึ่ง
มีชาไข่มุกด้วยต้องลองขายแก้วเท่าไหร่เอ่ย
มีไหม ชิมฟรี
ขวดละ10 บาท
ขวดละ 10
เอาคนละ 10 บาท
ค่ะ
บาทแล้วถ้าแก้วอย่างนี้ล่ะเอาไว้ชิมเหรอ
แล้วแก้วแบบนี้ครับ
อันนี้เอาไว้ชิมค่ะ
เอาไว้ชิมงั้นเราเองงั้นเรามาชิมแล้วกันเนาะ
อ๋อ ของฟรีอยู่แล้วเรา
<laughs> เดี๋ยวมานะไข่มุกอย่าลืมนะ
เดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวมานะครับ ตอนนี้
พอมาถึงตรงช่วงนี้นะคะเห็นว่ามีเรื่อง
ครับ น้องกำลัง กวนทุเรียนกวนอยู่
สับปะรดมั้ง
<laughs> อะไรไม่รู้
เป็นเรื่องของน้ำยาล้างจานสมุนไพรนี่เราได้เอกสารมาดูด้วยเดี๋ยวเด็กเขาก็ว่าอีกหรอกไม่ดูเนี่ย
นะครับ แล้วฮะ อืม ไหนไหนไหน ไหนนะไหนนะ จริงอ่ะ
ลูกน้ำนำเศรษฐกิจพอเพียงมีสมุนไพรไร้โรคนะคะ
อ๋อ
มีไหนล่ะ
หนังล้างจานด้วยสมุนไพร
น้ำ ใช่แอร์เฟรช
อ๋อ air fresh คือเย็นเจี๊ยบเหรอ
<laughs> ต้องไปถามเด็กดูนะคะ
อ่าใครจะคุยกับเรานี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แอน
แอร์นี่มาจากคำว่าสนามบินสนามบินก็คือโรงเรียนของเราค่ะแล้ว fresh นี่ก็หมายถึงสดชื่นสะอาดบริสุทธิ์
อ๋อ
อ๋
ค่ะ
โอ้ยแปลก่อนว่า air fresh
อดีจังเลยนะคะ
เออสนาม
ค่ะ
แล้ววิธีการทำสมุนไพรทำน้ำยาล้างจานเนี่ยทำยังไงคะ
อ่า มีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ค่ะตอนแรกก็เท N70 ลงไปในกะละมังแล้วก็คน
N70
ค่ะ
ยี่ห้อเหมือนโทรศัพท์มือถือเลยครับ
อ๋อไม่ค่ะ
N70 คืออะไรครับ
คือเป็นหัวเชื้อของน้ำยาล้างจานนะคะ
หัวเชื้อผมนึกว่าโทรศัพท์มือถือ N70
ค่ะ อ๋อนะคะ
ค่ะ
ที่บ้านใช้เหรอ อ้าวแล้วต่อ
<laughs> ยังไงต่อกันต่อครับ
ค่ะแล้วคนอย่างเงี้ยคนไปเรื่อยๆแล้วก็เติมผงข้นลงไปผงข้นนี่คือเกลือแกงของเราเกลือไอโอดีนค่ะมาค่ะเพื่อให้มีความข้นค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เท
ครับ
F24 ลงไป F24 คือตัวขจัดคราบ
เออลองแปลฟังดู
อืม
เดี๋ยวจัดครับ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เติมน้ำ ต้มสมุนไพรที่ละลาย
ลำดับขั้นตอนของพิธีกรรม
ฟอง ผงฟองค่ะค่ะ
ครับสมุนไพรเราใช้อะไรบ้างครับ
นะครับ เราจะเริ่มต้นโดยการ
สมุนไพรก็นี่ที่เรากำลังทำคือมะกรูดค่ะ
กล่าวไหว้พระรับศีล จากนั้น
มะกรูด
อ๋อ
ก็จะอาราธนาพระปริตท่านก็จะสวดนะครับ
แล้วที่ ได้มาเนี่ย มีสำเร็จให้เราดูบ้างไหมคะ
แล้วลำดับต่อไปก็จะ
ครับไหนครับ
เนี่ยเลย
เป็นการกล่าวคำ
อ๋อมีขายเรียบร้อยแล้วนี่กำลังอยู่ระหว่างการทำเพิ่ม
ทอดผ้าป่านะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ
เอา จำหน่ายด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะหัวละ 10ค่ะ
เราทอดผ้าป่าเสร็จแล้วเราก็จะกล่าวคำถวายภัตตาหาร
แล้วอ้าว นี่ติด12 บาทลดเหลือ10 บาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นสังฆทาน
อ๋อมีแผนการขายนะ
แล้วก็พระคุณเจ้าก็จะ
ขอนะ
กล่าวสังโมทนียกถาแล้ว
ค่ะ
ไว้ค่ะขอ
ก็ให้พร
ได้แล้วเดี๋ยวพี่เอมา
ก็ขอก็ให้
นะครับ
จ่ายทีหลังพี่เอจะจ่าย 15 บาทนี่เดี๋ยวจะพาไปดูเปิดท้าย
อันนี้ก็เป็น ลำดับขั้นตอน
ครับ
ของ
ขายของด้วย
โอเค ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยว
พิธีทอด
ครับขอบคุณค่ะ
ไปดูเปิดท้ายขายของกันค่ะ
ผ้าป่าการศึกษาในวันนี้นะครับ
อ่า
เอาละ
ไอ้
จบ
ค่ะ
ใครมาซักผ้าตากไว้ตรงนี้
ภาระแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นนักเรียนก็ได้นะครับมีพื้นที่
นี่ซักผ้าอะไรมีราคาขายด้วยนี่
เอาละครับเอา
ที่จะให้เรานั่งได้
นี่กางเกงท่านผอ100 บาท
ในลานพระพุทธรูป
ปลา
ยังเหลือนะครับ
อ๋อมีการจำหน่ายเสื้อผ้าด้วย
นี่ อุ้ยเสื้อตัวนี้สวย20 บาทเอ๊ะ
ไหนไหนครับ ไม่ ต่อสัก30ได้ไหม
30ได้ไหมอาจารย์
ต่อ30อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยมายืนเลี้ยงหนากระดานแถวนี้
สวัสดีค่ะ
ปันลูกเสือ
20 บาทนะคะ
ครับ
นี่เราได้เสื้อผ้ามาจากไหนเนี่ยอาจารย์เยอะแยะเลย
อ๋อได้จากการรับบริจาคของคณะครูอาจารย์ท่านผอก็
รับบริจาค
อ๋อ
บริจาคนะคะ
เนี่ยกางเกงท่านผอ.
กางเกงตัวนี้คือของท่านผอค่ะ
ค่ะ100 บาทนะคะตอนนี้ยังไม่มีใครซื้อเพราะว่าไม่กล้า
ค่ะ
ใช่ไหมคะท่านผอ.นั้น100 บาทแหมมียี่ห้อด้วยนะคะท่านผู้ชม
ครับครับ
มีรับไปหลายชิ้นแล้วค่ะ
มีไปหลายชิ้นอ๋อท่านผอ.บริจาคมาหลายชิ้นใช่ไหมคะ
อืม ครับมีเกิบด้วยนอกจากจะมีเสื้อผ้ามีเกิบนำเฮ้ยท่านผอมีรองเท้าผู้หญิงเหรอครับ
เอไม่
จากคณะครู
อ๋อนะครับคณะครูนะครับว่าท่านผอบริจาคมาเอง
ท่านผอ.บัวเรียบริจาคหลายชิ้นแล้ว
อ่ะตรงนี้คือซุ้มอะไรครับซุ้มอะไรฮะอาจารย์ฮะ
น้อมนำเศรษฐกิจแล้วก็
น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง
เปลี่ยนเป็น ตลาดนัดเอื้ออาทรอ๋อมีเสื้อมีผ้ามีกระเป๋าตังค์ด้วยครับพี่
ค่ะ โอ้เยอะเลยอาจารย์นี่5 บาท
มีขวัญถุง <laughs> ซื้อไปแล้วมีขวัญถุงสัก100
ขาย
ของเยอะ
200
ได้เยอะไหมคะอาจารย์ขายได้เยอะ
แยะนะคะแต่ว่าขายไปเยอะ
ขายได้เยอะแล้ว
อื ม
รู้สึกว่าจะจองกันตั้งแต่เมื่อวานนะคะตั้งแต่เอามาบริจาคกัน
กระจก กระจกสวยอันนี้สวย
จองตั้งแต่เมื่อวานมีเสื้อผ้ามีรองเท้ามีกระเป๋ามีหมวกมี
รองเท้ารู้สึกจะหมดไป 3-4 กล่องแล้วค่ะ
โอ้โห3-4 กล่องเสียดายจัง
มี
แล้ว
อุ้ยเหรออาจารย์อยู่ตรงไหนเครื่องประดับ
นี่ไง
ข้างล่างเลย
อ้าว โอ้โห
มองไม่เห็นโอ้สวยจังเลย
มองไม่เห็นนู่นนู่นนู่นสร้อย
บางที
โอ้โ
คออยู่นู่น
เด็กนักเรียนของเรานะคะซื้อไปฝากคุณแม่ก็มีค่ะ
ห
ครับครับ
ละฮะ
ค่ะเพราะว่ามันราคาไม่แพงนะคะ
นี่
เอไหนสิ
5 บาท 10 บาทเด็กเขาก็สนใจ
สวยมากค่ะท่านผู้ชมคะ
สวยค่ะสวย
สักครู่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวซื้อให้เลยเนี่ย
ครับ
พูดอะไรเนี่ยอาจารย์
ขอบคุณครับ
10 บาทค่ะ
10 บาท 10 บาทนะ
10 บาท กันเอง20ได้ไหมครับ
กันเอง20เนาะอาจารย์เนาะ ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวซื้อให้เสร็จนะ
เพราะว่าเราขายเสร็จแล้วเราก็ต้องกองทุนไว้ที่ผ้าป่า
กองทุนผ้าป่า
เราจะเข้าผ้าป่า
อื
เอาข้าวผ้าป่านะคะตอนนี้
มอ๋อรายได้ทั้งหมด
กองผ้าป่าก็อยู่ในโรงเรียนเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะตกลงเอาคู่นี้
ครับ ครับ ครับ
10บาทนะคะราคากันเอง20นะคะ
อลังการดี10 บาท
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศของงานอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการสวดทำนองสารพันยะด้วย
ครับ ยาลาลวงหลอกไม้มาละ
เหรอ
น้องเขาจะ
เดี๋ยวรออีกคู่หนึ่งเนาะ
สวัสดีกับผม ครับผม
ค่ะเดี๋ยวมาค่ะ
เชิญครับ
แห่งความรู้เชิดชูตำราเปิดวิชา รอบรั้วโรงเรียน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สังฆังนามา มิ
ค่ะ
ครับบรรยากาศห้องสมุดเงียบ
เงียบ
เงียบแล้วก็เย็นด้วย
ตอนนี้ เราอยู่ในห้องสมุดนะคะ
ครับ
บรรยากาศดีๆแล้วห้องสมุดเขาดีนะมีจัดสวนหย่อมสวนหย่อมเล็ก
โอ้ยเต่าหน่อยตัวไหน แม่ แม่
ๆหนุนอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ
พ่อไว้บอกไม่ใช่ไม่ใช่สิ
นี่อะไร
ทากหอยทากครับนี่ดูอะไรนะพี่นี่มาอยู่ห้องสมุดนี้เขามีการเล่านิทานเคยฟังไหม
อ้าวจริงเหรอไม่ได้มีหนังสือให้อ่านเหรอ
มีหนังสือก็มีครับแต่ว่า
เหรอ
เล่านิทานในห้องสมุดเย็นๆอบอากาศเหมือนโรงหนังไง
โอ้ดีจังเลย
เหมือนโรงหนังไง
มีแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ
เล่านิทาน
มีนิทานสนุกสนุกเล่าให้ฟัง
ให้ เดี๋ยว เป็นการประกอบ หุ่นมือ
นี่ นี่ขนาดเรามางาน Open House ที่สนามบินนะยังมีมุมสงบสงบให้เราได้มานั่งฟังนิทานด้วย
เอามือ อ่า ครับ อือฮึ
นะคะไปชม
ไปชมดีกว่าครับ
กาลครั้งหนึ่ง ในป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลยังมีเจ้าวัวน้อยตัวหนึ่ง ทุกๆวันเขาจะออกมาหาอาหาร โอ้โห วันนี้หญ้าเขียวขจีดีจัง เราจะกินให้ท้องแตกเลย แต่ในขณะเดียวกัน เจ้ากบน้อยก็ออกมาหาอาหารเช่นกัน อบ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 วันนี้เราจะกินจนท้องแตกเหมือนกัน เอ๊ะ ใครน่ะ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ขวางทางข้าจริงเชียว โอ้โห เจ้านี่มันตัวใหญ่จริงๆนะ เราอยากตัวใหญ่แบบมันบ้างจัง เมื่อคิดได้ดังนั้น เจ้ากบก็พองตัวขึ้น พองตัวขึ้น โอ๊ยโอ๊ยใหญ่เท่าหรือยังเนี่ย พองตัวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ ท้องเราแตกแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรพอใจในสิ่งที่ตนเองมีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกิติภูมิใจอักษร และนี่เด็กชายทัศวัฒน์มูลพิมพ์ พวกเราสองคนเป็นทีม SNB Robot ของโรงเรียนสนามบิน เราไปแข่งที่ มหาวิทยาลัยเทคนิคเลย แล้วได้รางวัลชนะเลิศ และนี่คือหุ่นยนต์ที่เราไปแข่งชนะเลิศนะครับ นี่คือหุ่นยนต์ไต่ราว ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่เป็นตัวที่สองที่ใช้ในการแข่งขันนะครับ แล้วนี่เป็นตัวแรกครับ กฎกติกาก็คือทัศพัฒน์เขาจะบอกนะครับ
กฎกติกานะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ จะไต่ไปในระยะทาง 1.50 เมตร ส่วนเจ้าตัวนี้จะไต่ราวไปจนถึงระยะทาง 3 เมตร โดยตัวนี้จะไต่ขึ้นไปจนถึงสุดทาง แล้วตัวนี้จะต่อไป ใครที่ไปถึงก่อนและไปเร็วที่สุดจะถือว่าเป็นผู้ชนะครับ สำหรับความภาคภูมิใจของเรานะครับ ในฐานะที่เราได้ระดับภาคมาแต่เราไม่ได้ระดับประเทศ แต่เราก็จะพยายามต่อไป และพยายามสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนต่อไปครับ
ลองอธิบายหลักการทำงานของหุ่นยนต์ตัวนี้ครับว่า
หลักการนะครับ ของหุ่นยนต์ตัวนี้และหุ่นยนต์ตัวนี้ครับ
เอาตัวนี้ก่อน นี่ครับ
หุ่นยนต์ตัวนี้
ตัวนี้จะไต่ไปนะครับ
สวิตช์
จะใช้ตัวไขลานมอเตอร์ โดยใช้ถ่านเป็นการให้พลังงานนะครับ ตัวนี้จะไต่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จะไต่ไประยะแบบนี้นะฮะ จะไต่ขึ้นไปเรื่อยจนสุด แล้วก็จะไปต่อที่ตัวนี้
ตัวนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับแต่ว่ามันจะ ผิดคืออันนี้เขาจะไต่บันไดครับแต่อันนี้เขาจะไต่ราวครับนี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับนี่เขาจะไต่ราวครับ แล้วผมก็ทำแบบจำลองที่คล้ายๆกับตัวนี้ครับนี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ แบบจำลองครับ ทำเล่น
เราเรียกหุ่นยนต์สองตัวนี้ว่ายังไงครับ
หุ่นยนต์ SNB Robot ของโรงเรียนสนามบินครับ
ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ตั้งชื่อครับอันนี้คือลิงไต่ราวส่วนอันนั้นคือบันได ไอ้แมงมุมครับ <laughs> ตั้งชื่ออย่างนี้ดีกว่า
ใช้เวลาคิดค้นและทำนานไหมครับกว่าจะได้ตัวนี้ขึ้นมา
ก็ประมาณวันหนึ่งครับวันหนึ่งก็ทำเสร็จแล้วครับ
อยู่ที่ไหนแม้ไกลแสนไกล จะสอบไปเพื่อไขออกมา แหล่งความรู้เชิดชูตำรา เปิดวิชา รอบรั้วโรงเรียน
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้เรามาที่โรงเรียนสนามบินมีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะฮะมีทั้งในเรื่องของสมุนไพรใบย่านางใบย่านาง
ใบยะนางน้ำอร่อยนะ
น้ำอร่อยน้ำกระจุกกระเจี๊ยบน้ำลำไยนี่
ค่ะแล้วก็มีสินค้ามือสองเปิดท้ายขายของ
ครับนอนน้ำดาล้างจานนิทานนี่เรามี
นิทาน
สวดมนต์ด้วยสารพัน
สวดสารพันยะ
ครับ
นะคะและที่สำคัญหุ่นยนต์โอ้โหเด็ก
หุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์ไต่เรา
หุ่นยนต์แต่ราว
ไต่ราว
ไปหาราวกันน่าดูเลยนะคะ
โอ้โหโอ้โหครับ
ก็นี่คืออีกบทบาทภารกิจหนึ่งนะคะในโรงเรียนสนามบินนอกจากจะประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเด็กๆแล้วเนี่ยก็ยังมีการจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้เรียนรู้นอกห้องเรียนด้วย
ครับ กิจกรรม พื้นฐานในการทำอาชีพเลยนะพี่
ใช่นะคะก็รอบรู้โรงเรียนวันนี้น่าเสียดายเวลาหมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวตอนหน้าเราจะพาไปที่โรงเรียนต่างๆอีกด้วยนะ
ครับ ครับ โรงเรียน สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน
พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับรายการต่อไป